สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสอนวิธีการป้องกันโน้ตบุ๊กหายนะครับขั้นแรกให้เข้ามาที่ บัญชีก่อนนะครับ บัญชีบัญชีบัญชี ให้เข้ามาที่ บัญชี ผู้ใช้เออนั่นแหละถูกแล้วให้เข้ามาที่บัญชีผู้ใช้นะครับนี่ครับ สำหรับใครที่สำหรับใครที่ยังไม่เข้าก็ให้เข้านะครับ ให้เข้าไว้ แล้ววิธีการป้องกันเข้าโน้ตบุ๊กหายก็คือให้มาที่เว็บนี้นะครับ เว็บนี้ นี่ครับ ส่วนขั้นตอนต่อไปนะให้กดยังไงครับ ให้กดตรงนี้นะครับ Drive ตรงนี้นะครับ ให้กดต่อไปรอนะครับ ให้มันโหลดก่อน ขั้นตอนต่อไปให้กดตรงนี้ ค้นหาบัญชีตัวเอง ว่าคอมเราอยู่ที่อยู่ที่ไหน อันนี้คือผมยังไม่ได้เข้านะครับ อันนี้ให้ add อีเมลตัวเองให้ add account ตัวเองเข้าโน้ตบุ๊กนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้ add นะครับ ขอจบการทำคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ